สวัสดีค่ะทุกคนนี่ที่นี่สตาร์วังเงนนอร์เวย์ค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาให้นะคะ เก็บบรรยากาศสวยๆมาให้กับทุกคนค่ะสตาร์เมนเง่ค่ะมานั่งดูบรรยากาศ ริมทะเลนะคะ สวยมากๆค่ะ ที่นี่ เที่ยงนะคะเวลา สิบสองนาฬิกา ที่เมืองไทย กี่โมงแล้วคะกี่โมงแล้ว เริ่มจะ เย็นแล้วใช่ไหม ให้ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะคะเราก็จะมาถ่าย รูปเรือลำใหญ่ เยอะไหมคะ นี่มาดู มันจะแสบตานิดนึงแต่จะเละเยอะค่ะข้างหลัง นี้นะคะข้างหลัง สวยมากนะคะสวย ถ้ามีโอกาสก็ให้มากันทุกคนค่ะ ให้เห็นบรรยากาศเลยเนาะ สาวเวนี่ เห็นตึกสวยๆนะคะถ้าใครชอบบรรยากาศอย่างนี้ก็มาได้นะคะที่นอร์เวย์ค่ะ นั่งเครื่องก็ประมาณสักสิบห้าชั่วโมงจากกรุงเทพมาลงที่ อ่า อัมสเตอร์ดัมนอร์เวย์นะคะแล้วก็ มาลงที่สตาร์เวนี่ คือพื้นที่มีให้เที่ยวเยอะมากนะคะ มีให้เที่ยวเยอะมากอยู่ที่เราเลย มาเห็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยวก็ทำคลิปทำดูก็เข้ามาดูใน ช่อง Facebook ได้นะคะใครชอบรูปภาพหรืออะไรก็นำไปใช้ในงานได้นะคะของคุณกระแตก็ทำงานเกี่ยวกับการทำออนไลน์อยู่แล้วค่ะจะมีทำคลิปทำดูทำภาพ แล้วก็ คิดคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็มีกลุ่มสอนงานด้วยนะคะตอนนี้คุณกระแตก็อยู่ใน บริษัท Droprich Droprich ก็จะเป็นแอปช้อปปิ้งที่ใช้ในการ ช้อปปิ้งแล้วเป็นแอปช้อปปิ้งที่สร้างรายได้ด้วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็สามารถทำได้นะคะแค่เพียงมือถือมีมือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบนี้ค่ะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้ คือเวลาคนที่จะโหลดแอป droprich มาเนี่ยโหลดโหลดมาใช่ไหมคะโหลดแอป droprich มาจะต้องอะไรคะจะต้องลงทะเบียนถึงจะเข้าระบบได้โหลดมานะคะโหลดแอป ชื่อชื่อ droprich มาเป็นแอปช้อปปิ้งโหลดมาปุ๊บต้องลงทะเบียนใส่รหัสแนะนำถึงจะเข้าระบบได้จริงไหมคะยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณสำหรับการแชร์ยินดีต้อนรับค่ะก็ให้เห็นบรรยากาศที่นอร์เวย์นะคะ นี่นะคะ คนก็เริ่มดังนิดนึงละ แต่ก็จะเลยข้างหลังก็จะเป็นเรือแบบ อ่านะคะ ถ้าทำคลิปมันจะสั้นๆเนาะสวัสดีค่ะพี่สอน อยู่นอร์เวย์จ้ามาเที่ยว เนี่ยค่ะก็เห็นบรรยากาศข้างหลังนะคือต้องได้มาเห็นด้วยตาค่ะถึงไลฟ์สดไปก็ก็จะได้อยู่แต่ว่ามันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนเรามาเองเนาะ มาเองแล้วมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ลมลมลมจะเยอะ เพราะว่าอยู่เป็นทะเลใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะนอร์เวย์ก็จะทะเลเยอะ คนที่นี่ก็จะสบายๆค่ะคนก็จะมาเที่ยวเยอะ คือมองว่าสวยมากข้างหลังต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ มามาสัมผัสด้วยตาของเราเองเนี่ยสวยไหมคะ ข้างหลังสวยมาก แล้วก็เขาจะมีตลาดคนเดินด้วยคนก็เดินไปชิลไปดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราสักพักนั่งพักขาก่อนนะคะเราก็จะพาเดิน ดูสถานที่ต่างๆก็อย่าลืมติดตามกันและกันนะคะแชร์ดูแชร์ไว้ได้ค่ะก็จะมาไลฟ์สดให้ดูแล้วก็ทำคลิปทำดู ทำคลิปให้ก็ติดตามได้ทุก TikTok Facebook YouTube นะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศไปด้วยกัน อ่าเดี๋ยวจะกลับกล้องนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูอีกทีนึง อ่าเนี่ยค่ะ ใช่ใช่ คือทำงานเราสามารถเที่ยวรอบโลกได้ ถ้าถ้าถ้าไม่เห็นพี่โสภาใช่ไหมคะคือเราทำงานออนไลน์ค่ะเที่ยวรอบโลกได้เอาพูดใกล้ๆใหม่จะได้ยินเนาะทำออนไลน์ทำที่ไหนก็ทำได้เนี่ยค่ะพอมาอยู่ droprich อะค่ะคือเราไม่ต้องแพ็คไม่ต้องสต็อกเพียงแค่ให้คนนะโหลดแอปช้อปปิ้งจะมีรายได้จากคนที่โหลดแอปไปแล้วเขาช้อปปิ้งแบบนี้ค่ะก็จะมีรายได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ทำงานออนไลน์ได้แล้วก็โชคดีมากๆมาแบบเนี้ยคือก็ให้คนได้เห็นบรรยากาศ ที่ที่นี่คือประเทศนอร์เวย์นะคะเห็นบรรยากาศ เห็น บรรยากาศเห็นวัฒนธรรมเห็นพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะก็ เขาจะมีเกาะเยอะนะคะเป็นธรรมชาติ ไปย้อนดูในคลิปดูในการโพสต์เมื่อเช้าได้นะคะคือเที่ยว เที่ยวรอบโลกเป็นความฝันมาตั้งแต่สมัยประถมอยู่แล้วค่ะก็บอกว่าเฮ้ย เมื่อโตขึ้นก็จะเที่ยวรอบโลกอย่างเงี้ยค่ะเนาะเห็นไหมคนทุกคนมาก็อยากจะถ่ายรูปคู่กับเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทำคลิป ทำวิดีโอให้นะคะ ชอบไหมคะชอบบรรยากาศแบบนี้ไหมคะทุกคนก็สามารถมีได้นะคะทุกคนก็สามารถมีบรรยากาศแบบนี้ได้เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเรือมันเป็นท่าเรือก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ พักอยู่ อ่า เขาเรียกอะไรเซนเซนเดนนะคะแล้วก็มาที่ซาเวนเนอร์ ระบบการเดินทางก็ โอ้ดีมากๆปลอดภัยมากๆเลยนะคะ ดีมากๆปลอดภัยมากๆอาหารการกินก็สามารถนะคะเพราะว่าเป็นอย่างเมื่อเช้าที่ทานที่โรงแรมค่ะก็เป็นอาหาร มีนมมีน้ำส้มมีน้ำแอปเปิ้ลมีผลไม้ค่ะมี ขนมปังมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสไตล์แบบฝรั่งตอนเช้านะคะแต่ถ้าคนไทยไม่ชิน แต่ว่ามันเรามาต่างต่างแดนนะคะเราไม่ได้กินบ่อยเนาะนานๆครั้งกินเราก็เลือกทานได้แต่ถือว่าทานได้ค่ะก็มีผลไม้อ่ะ ช่วยได้ค่ะไข่ต้ม ไข่ดาวไข่ไข่ออมเล็ตอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะได้ประโยชน์อยากให้มาเที่ยวได้บรรยากาศ อย่าลืมนะคะถ้าเราอยากจะได้ เงินเพิ่มอยากมีอาชีพเพิ่มอยากทำธุรกิจเพิ่ม อยากมาเที่ยวแล้วมีเงินเข้าอย่างเงี้ยค่ะมาเที่ยวแล้วยังมีรายได้ ก็ใช้วิธีการแบบนี้นะคะมีกลุ่มสอนฟรี บริษัท droprich สอนทุกวันเลยเราไปย้อนดูได้หรือเข้าไปในไลฟ์สดได้เลยค่ะย้อนหลังหรือดูในไลฟ์สดได้ จะสอน รายละเอียดเยอะมากที่เราสามารถ ทำธุรกิจได้วันนี้บอสกุมภาก็ให้ทุกคนนะคะมาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะมาเป็นเจ้าของธุรกิจใครอยากได้ธุรกิจ ก็หาเครื่องมือนะคะครูกระแตก็เจอเครื่องมือละ เจอเครื่องมือแล้วนะคะที่ชื่อแอปพลิเคชัน droprich เห็นอย่างนี้นะคะ เสื้อขนเป็ดสอง สองตัวเลยนะคะเพราะว่า มันเป็นเป็น หนาว แดดอย่างเงี้ยค่ะแต่หนาวนะหนาวค่ะเพราะมีลมเนี่ยค่ะ แดดอย่างเงี้ยมีลมเห็นไหมคะผมปิวฟิวฟิวฟิวเลยนะคะขอบคุณสำหรับการเข้ามานะคะ ใครเห็นไลฟ์สดนี้ก็แชร์วิดีโอนี้ไปหลักๆก็จะให้เรื่องของอาชีพรายได้ ทำให้ดูแล้วนะคะวันนี้อิสระภาพตั้งแต่ลาออกจากงานประจำมาก็ห้าปีละ ก็จับโทรศัพท์แล้วก็ทำออนไลน์ จับโทรศัพท์แล้วทำออนไลน์รายได้ก็มาจากตรงนี้ค่ะ ทำที่ไหนก็ทำได้นะคะทำคลิปทำวิดีโอไลฟ์สด โพสต์คอนเทนต์มีการแชร์ YouTube ก็ใช้ชื่อ Rungthip ค่ะ Rungthip Timkratoke นะคะ YouTube อ่า Facebook ก็มีสาม Facebook นะคะก็ติดตามได้ค่ะก็เอาเอาคลิปเอาวิดีโอไปใช้กันได้ค่ะถ้าใครมีรหัสแล้วก็เพียงแค่โหลดแอปแล้วใส่รหัสแนะนำแบบนี้ค่ะอย่างของครูแตนโหลดแอปใครหลายคนก็โหลดแอปมาแล้วก็ใส่รหัสแนะนำ เอฟ ห้า Rungthip แชร์ไปทุกกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะเราเราอยู่กลุ่มไหน หรือคนที่ อยากจะช้อปปิ้งแล้วมีรายได้เราไปหาเลยค่ะเชื่อว่าหลายคนนะกลุ่มหางานกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสาวอวบอ้วนเพราะว่าในแอปพลิเคชัน Droprich ค่ะเป็นแอปที่ขายกลุ่มอาหารเสริมคนที่จะโหลดแอปแล้วช้อปปิ้งก็จะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพรักสุขภาพเป็นกลุ่ม คนที่ทานอาหารเสริมสอง คนที่อยากจะโหลดแอปช้อปปิ้งมาเพื่อสร้างรายได้เพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจ พอเข้าไปเรียนแล้วเข้าใจแล้วอ๋อมันทำงานแบบนี้นี่เองเพียงง่ายๆค่ะมาช่วยบริษัท Droprich โปรโมทโปรโมทแอปพลิเคชัน โหลดมานะคะแล้วก็ใครที่โหลดมาแล้วอะค่ะ ก็อย่าลืมนะโหลดมาแล้วอย่าลืมนะคะมันจะมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า คอลลาเจนนำเข้าจากเกาหลีนะคะ เรียกว่าขาวใสแบบนี้ขาวใสแบบนี้นะ โหลดมาปุ๊บเอาไปทานได้เลย ก็เรียกว่าคอลลาเจนจากเกาหลี ดีไหมคะคอลลาเจนจากเกาหลี บัลโลเซ่นะคะแจกฟรีแจกฟรีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอยู่นอร์เวย์ค่ะจะก็มาทำให้ดูนะคะว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็ทำงานออนไลน์ได้ระหว่างนั่งพักขานะคะเดินเดินมาสักระยะหนึ่งแล้วขอนั่งพักขาให้เห็นบรรยากาศเนาะนี่นอร์เวย์นะคะอยู่ที่เมือง อ่าเขาเรียกว่าสตาเวนเย่ค่ะนะคะถ้าภาษาอังกฤษอาจจะเป็นเจอร์นะคะแต่ว่าถ้าเขาออกเสียงก็คือสตาเวนเย่สตาเวนเย่นะคะ เนี่ยค่ะก็ใหญ่เลยข้างหน้าก็เป็นเรือ เขาเรียกว่าเรือท่องเที่ยวเรือสำราญเนาะ ก็มาเรียนรู้อ่าเนี้ยค่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเนี่ยค่ะ ก็มานั่งดูบรรยากาศสวัสดีจ้าสาวแม่ปอนะคะเป็นไงบ้างคะตอนนี้อยู่ชลบุรีใช่ไหมคะโบแต่อยู่นอร์เวย์เนาะให้มาเห็นบรรยากาศเขาก็มาเดินชิลอ่าทานกาแฟร้อนๆแล้วก็เนี้ยค่ะแต่ถ้ามาอย่างกระแตมาเนี่ยคือคนไทยเนาะ เออเสื้อเสื้อกันหนาวเสื้ออะไรก็เตรียมวางอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า อากาศเขาจะเย็นมีลมอย่างเงี้ยค่ะ อากาศเย็นแล้วมีลมเราต้อง ใส่เสื้อกันหนาวเพราะว่าบ้านเรากับบ้านเขาแล้วค่ะความที่เขาก็ชินเนาะเขาก็ชินบรรยากาศแต่เรานี่มองไม่เคยแบบนี้เลย น้ำนั่งพักระหว่างนั่งพักก็จะบอกทุกคนว่า ทำออนไลน์ทำที่ไหนก็ทำได้ ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพสวยๆไปลงทุกคนเอาไปลงได้นะคะอย่าเอาภาพไปใช้ได้ เอาภาพใน Facebook ไปใช้ได้แล้วก็อาจจะเขียนแคปชั่นของตัวเองได้นะคะ ดึงดูดหรือเห็นเป็นภาพว่าเราอะค่ะ ได้อิสรภาพในการกินการเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราชอบส่วนใหญ่ของครูกระแตก็จะอยู่ในสายทำงานด้วย แล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะหลักๆก็จะเป็นการท่องเที่ยวเนาะ เนี่ยค่ะ อ่าโอเคละ นี่ไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวสักพักก็จะเดินทางไปต่อเนาะ เดี๋ยวก็จะไปไลฟ์สดใน TikTok ด้วย เวลามันจะห่างกันห้าชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เอ่อเที่ยง ถ้าเมืองไทยอาจจะเกือบห้าโมงเย็นใช่ไหมคะห้าโมงเย็นนะ แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มช่องทางรายได้ ก็ไปโหลดแอป droprich มา แล้วก็ใส่รหัสแนะนำ เอฟ ห้า Rungthip ไปกดเอาฟรีๆเลยนะ คอลลาเจนจากเกาหลีบาโลเซ่กดฟรีค่ะ เอาไปทานดูแลผิว เรื่องของผิวเน้นหลักแล้วนะ คอลลาเจนชื่อบาโลเซ่แต่ถ้าใครอยากจะต่อยอดเรื่องของการที่เอ้ยมันสร้างรายได้ได้แบบไหนเป็นแอปช้อปปิ้งที่สร้างรายได้แบบไหนก็จะมีกลุ่มสอนให้ฟรีๆเราก็ไปเรียนรู้ฟรีๆนะคะ เรียนรู้ฟรีๆไปดูที่หน้าเฟซได้ค่ะ หรือกดไปที่ลิงก์ได้นะคะ เราจะได้เรียนรู้แล้วเอามานะคะทำงานประจำมีอาชีพอยู่แล้วเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว จะดีไหมถ้าเราจะเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งโดยที่บริษัทลงทุนแบบนี้ค่ะ ให้ครูกระแตมาแจกมาแจกฟรีคอลลาเจนนะคะ ชื่อวันเลอเซ่ผิวใสขาวอันนี้ค่ะ จากเกาหลีแจกฟรีๆทุกคน ทุกคนที่มีโทรศัพท์ไปโหลดมาเลยนะคะ แล้วก็ไปลงทะเบียนด้วยนะโหลดโหลดแล้วก็ต้องลงทะเบียนรหัสผ่านนะคะ ที่จะเข้าไปหยิบมาก็คือ รหัสแนะนำ เอฟ ห้า Rungthip เอฟ ห้า Rungthip นะคะ ไปโหลดแล้วก็ใส่รหัส เอฟ ห้า Rungthip เป็นภาษาอังกฤษนะคะ F ตัวภาษาอังกฤษห้าเลขห้าแล้ว แล้วก็ชื่อ Rungthip ใส่รหัสแนะนำแล้วก็กดลงทะเบียนแล้วก็รับเลยนะคะวันโลเซ่ฟรี อยากจะเรียนรู้ก็คลิกมาสอบถามได้นะคะ โอเค เดี๋ยวครูกระแตจะจบไลฟ์สดนี้ไป เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณค่ะ